ใครที่ชอบรองาน bad รอยังไงงานมันก็ไม่เข้า มันมีอยู่2สาเหตุ สวัสดีครับ ผมลักไก่ channel ใครที่วิ่งงาน Grabfood นะครับก็จะคุ้นเคยกับคำสั่งซื้อ2ร้าน หรืองาน bad นะครับ งาน bad เนี่ยมันทำให้เราได้เพชรเพิ่ม แก้เปอร์เซ็นต์ยกเลิกงาน เปอร์เซ็นต์ปัดงานให้เร็วขึ้น ใครที่ชอบรองาน bad รอยังไงงานมันก็ไม่เข้า มันมีอยู่2สาเหตุนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับผม สาเหตุที่1นะครับลูกค้าใช้คำสั่งซื้อพิเศษ คือจ่ายเงินเพิ่ม 15 บาทนะครับ จะไม่มีงาน bad แล้วก็ลูกค้าได้อาหารเร็วขึ้นนะครับ ต่อให้คุณรอสักชั่วโมงหนึ่งมันก็ไม่ bad นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าลูกค้าจ่ายเงินเพิ่ม 15 บาท เราต้องเข้าไปในแอปสั่งอาหารของ Grab นะครับ ก่อนจะกดชำระเงินนะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะมีคำสั่งนี้นะครับ จ่ายเพิ่ม 15 บาท คนขับจะไม่ได้นะครับ เงินส่วน 15 บาทเนี่ยจะเข้าบริษัท Grab สาเหตุที่2นะครับ ระบบมันกักงานไม่ยอมจ่ายงานให้เรา กลัวเราเพชรแตก กลัวเราแก้เปอร์เซ็นต์ยกเลิกงาน เปอร์เซ็นต์ปัดงาน แล้วก็หน่วงเวลาเรา ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไร 2 สาเหตุนี้มันขึ้นอยู่กับระบบของ Grab นะครับ ขึ้นอยู่กับระบบการจ่ายงาน มันถูกคำนวณไว้หมดแล้ว มันไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนมันฟรีสไตล์นะครับ มันจ่ายงานไม่ค่อยกักงาน เพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการรองาน bad นานๆ หรือแชร์ประสบการณ์การวิ่งงานของ Grab นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปผมได้ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องลักไก่ Channel เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ